สวัสดีครับ ข่าวสั้นวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ เพราะว่า Steam ไม่เพิ่มราคาขายในไทย แม้นเก็บภาษีเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับไปนะครับ ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทาง Steam เนี่ยได้ประกาศนะครับเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการวางจำหน่ายเกมดิจิทัลในไทย ตามคำสั่งพรบ e-service ซึ่งส่งผลกระทบทำให้เกมมีราคาสูงขึ้นครับ อย่างไรก็ตามเมื่อถึงกำหนดวันที่ Steam จะวางจำหน่ายเกมบวกราคาภาษีเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นวันแรกนั่นก็เป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคม หลายคนพบว่าเกมทั้งหมดในโซนไทยไม่มีการปรับราคาขึ้นเลยแม้แต่บาทเดียว ซึ่งทั้งหมดเป็นเพราะร้านค้าใน Steam กับทีมพัฒนาได้แบกรับค่าใช้จ่ายภาษีให้อยู่แล้ว อ้างอิงจากหน้าคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับภาษี ทีมพัฒนาอธิบายว่าเมื่อกฎหมายใหม่มีผลบังคับใช้สำหรับประเทศอื่นๆ ถือเป็นการจำหน่ายสินค้าข้ามพรมแดน และ Valve จะไม่เรียกเก็บภาษีดังกล่าว ราคาผลิตภัณฑ์บน Steam ทั้งหมดจะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้ว นอกจากนี้ครับอ้างอิงข้อมูลจากคุณเจมส์ผู้พัฒนาเกมอินดี้อย่าง Timeline ก็ได้ยืนยันมากับตัวนะครับว่าภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกหักออกไปก่อนแล้วนะครับก่อนรายได้ส่วนอื่นจะมีการแบ่งปันระหว่างทาง Steam แล้วก็ผู้พัฒนาเกม นั่นก็เป็นผลว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ Steam เนี่ยไม่เพิ่มราคาขาย แม้จะมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเพราะทีมผู้พัฒนาเกมและทาง Steam เนี่ยได้แบกค่าใช้จ่ายภาษีให้อยู่แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับแล้วก็ข่าวสารดีๆจาก เกมมิ่งดอท ดอท คอม แล้วก็หากชอบเนื้อหาข่าวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ